มาเดินครับ ฝนตกครับ คืนนี้ต้องเดินให้ได้ครับ สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ เราทดสอบระบบครับ มองให้มุ่นน้ำด้วย หมุนน้ำครับปั๊มน้ำครับ เบิ้ลเบิ้ลเจ้าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เอาค้อนลงเลย ลงน้าเลยค้อนลงเลย เราทดสอบระบบครับ เอาค้อนลงเราเดินเข้าที่เลย นี่ เอาค้อนลงเลย ถอยหลังเข้ามาหน่อยไม่ให้โดนฝนอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับ ตอนนี้รถของโชคทวีช่างสามารถเดินได้แล้วครับ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาข้างในอู่นิดนึงครับข้างนอกโดนฝนครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดของโชคทวีช่างครับ พอดีเพื่อนๆอยากชมไลฟ์สดให้ดูเลยครับ เจฟสั่งมาครับให้ระวัง สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ หนุนของเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเดินเข้ามาในข้างในนิดหนึ่ง นี่ต้องขึงม่านเลยครับ มาทำสีอีกคันนึงครับ สีมันไปโดนกันครับ โชคทวีการช่างครับ คันนี้ปากสองเมตรเจ็ดสองเมตรเก้าสิบครับคันนี้ครับ สวัสดีครับซีดีเทอร์โบครับ นี่ครับ โฆษณาให้พี่เขาหน่อยครับ ปีเตอร์แพนครับ เทอร์โบสั่งได้ครับ แรงครับไม่ต้องกลัวครับ สวัสดีครับพี่คุณแผงครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับพี่คุณแผงครับ ขอบคุณมากครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างวีด้วยครับ สวัสดีครับพี่สถาพรครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชัยทัศน์ครับสวัสดีครับ ทดสอบระบบน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ ถอยหลังมาหน่อยครับ มาดูหน้ามั่ง สวัสดีครับพี่ณรงค์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นายก้าหนูดาวครับสวัสดีครับ ฝนตกป่ะพี่ ที่ดอนจะดีตกครับแต่ตกไม่เยอะครับ แรงจริงๆ <laughs> ครับดูอีกฝั่งครับ เดี๋ยวกลางวันให้ดูอีกจริงๆทีครับ นี่ครับ เจ้าของอยากได้อินซีครับ สวัสดีครับหยัดรถเกี่ยวครับ แรงจริงป่ะ <laughs> ก็เด็กบ้านๆครับเอาอะไรมากมายครับ ขอบคุณครับคุณโสระยาครับสวยมากพี่ สวัสดีครับ ดูลายไฟครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ นี่น้ำฝนนั้นครับเดี๋ยวเราถอยหลังไปข้างล่างไปข้างในหน่อยครับ โชคดีกันช่างครับเก็บทุกรายละเอียดครับงานหัวน็อตยังทาสีเลยครับ นี่ครับ หัวน็อต roller ครับ สวัสดีครับพี่ราเชนครับสวัสดีครับ น้องจะใส่ฝนตกปะครับ ดอนจะดีตกนิดเดียวครับ ดีครับดับฝุ่นครับอย่าเพิ่งตกแรงครับช่างช่างวีกำลังทำสีอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าถอยหลังไปหน่อยนะครับ ขอบคุณครับสวยงามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่หนุ่มน้อยครับสวัสดีครับ พี่เรานาตูนาดูนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชีวิตกรรมกรครับสวยครับพี่ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวดูครับ ให้ดูระบบรอบๆครับ ครับผม roller ที เอช ครับ คันนี้ใส่ roller ที เอช ครับ สวัสดีครับพี่ตุ๊กกี้ครับ ขอบคุณครับ กำลังเดินระบบอยู่ครับ เดี๋ยวรอดูเสร็จๆอีกทีครับ สวัสดีครับพี่ทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พิชารถเกี่ยวปานครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวให้น้องถ่ายไว้ก่อนนะผมจะติดเครื่องไฟหลังครับ
มือดี โอ้ยนะ
ถ่ายอย่างเดียวเลย
เฮ้ยทั้งเหล่าอ่ะเอาเลยดิ ยอดเลยนะ
มีลูกคู่ด้วยเหรอ
มี ไหนน่ะกดตรงไหนวะ
อะไรอ่ะ
ใช่โทษโทษนะนี่นะ
นั่นแหละ
เอ๊ะ
เริ่มเลี้ยวถ่ายปุ๊บ ถ่ายแล้วน่ะ ถ่ายยัง ถ่ายแล้ว
เอาคลิปล็อกไข่นี่นะเอา
ถ่ายอะไร
ไข่เมาเลยเมาแบต
สุดเสียบยังดี
ได้เลยครับ
ถ่าย
เรียบร้อยแล้วครับเดินเข้าอู่เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับเสียบอยครับสวัสดีครับ กาฬสินธุ์ฝนตกปะครับ ที่สุพรรณดอนเจดีย์ตกนิดเดียวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดของโชคทวีการช่างครับ นี่ยังเหลืออีกนิดนึงครับเก็บเหลือเก็บรายละเอียดนิดนึงครับ พอดีเดินระบบน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ ที่จะเดินเข้าไปในอู่แล้วครับฝนตก เปียกหมดครับเดี๋ยวต้องเช็ดอีกเยอะนะครับ ครับ ใครว่างๆมาช่วยเช็ดด้วยครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ครับให้ชมกันเต็มๆเลยครับ อูมันแคบครับมองไม่ค่อยถนัดครับ นี่เหลือเก็บสีตรงนี้นิดนึงครับ เราชมด้านหลังครับ เหลือระบบพวกสายพานเก็บลูกลอกครับ แล้วก็เดินสายไฟครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้เลย นี่ครับ ตัวนี้ราคาหนึ่งล้านแสนห้าหมื่นตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ส่งเชียงรายครับ พอดีลูกค้าจะได้ตัวนี้ครับ นี่ครับ เด็กๆกำลังหัดเพ้นครับ ลวดลายนิดนึงครับ เดี๋ยวรอเช็ดเก็บรายละเอียดนิดนึง นี่ครับ เดี๋ยวผมพาดูฝั่งนู้นครับ เพื่อนๆสนใจ สามารถสอบถามได้ครับ หรือสั่งต่อได้เลยครับ ที่ของโชคทวีการช่างเลยครับ เดี๋ยวกลางวันจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีครับ ครับ เดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียดครับ นี่ครับเด็กๆเขากำลังหัดเพ้นครับ เพิ่มลวดลายให้นิดนึงครับ เหลือข้างหลังก็เหลือแต่พัดลมหลังครับทำเรียบร้อยครับเหลือติดตั้งครับ เดี๋ยวเดินระบบไฟระบบน้ำมันให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยใส่ทีเดียวครับ ช่วงล่างเราก็เน้นเป็นสิบสองใหม่ครับ มอเตอร์คายว่าคายบ้าครับ นี่ครับ มืดหน่อยครับ เดี๋ยววันเข้ามาชมกันใหม่ นี่ครับไดไดชาร์จหายไปแล้วครับ ไดชาร์จต้องเอาไปทำตัว ไมค์วัดรอบเครื่องครับ เพราะรถเกี่ยวเรา ตัวใหม่ใส่ไมค์วัดรอบเครื่องครับ ให้น้องส่องให้ดูครับ ดูว่ามอเตอร์ของช่างวีใช้ของอะไร นี่ครับ สีออกจากหวานๆเลยครับ มอเตอร์ไคยาบ้าครับ สวัสดีครับพี่สง่าครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆจะให้ดูตรงไหนครับให้ช่างวีส่องไหนบอกได้ครับ เดี๋ยวส่องให้ดูครับ ใครจะบ้านแน่นอนครับ ตัวนี้เราใช้เครื่อง เจ ทู ครับสองร้อยสิบห้าแรงครับเครื่องครับ เครื่อง เจ ทู ครับ สวัสดีครับพี่อดิศักดิ์ครับสวยมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับระบบท่อเสียเดินครับ เดินเองครับ จะให้น้องเชื่อมครับ พวกพี่ไม่เชื่อมครับเจ็บตาครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ สวัสดีครับแม่ค้าลูกชิ้นปิ้งครับ ขอสักห้าไม้กำลังหิวครับ สุพรรณฝนตกครับที่เราจะดีตกนิดเดียวครับ แค่ตัวเมืองน่าจะตกเยอะให้เพื่อนๆโทรมาบอกตกตกเยอะครับ ขอบคุณมากครับพี่สง่าครับสวยครับ ถูกใจครับพี่วิชัยครับ สวัสดีครับพี่อเนกครับสวัสดีครับพี่เตอร์สันครับพี่สันครับสวัสดีครับ ดูตัวปั๊ม ตัวปั๊มเราใช้แค่ยี่สิบสองครับ ปั๊มเราใส่ยี่สิบสองครับ ผมชอบเล็กๆครับไม่ชอบใหญ่ๆ นี่ครับบบช่วงล่าง จะฟังเสียงเครื่องหน่อยเมื่อกี้เปิดไปแล้วครับเสียงเครื่อง พอดีต้องต่อหม้อแบตนะครับมันจะไม่ต่อสวิตช์กุญแจครับ ต่อหม้อแบตคีบเอาครับกดเอา ทีนี้เราเดินรถจากนอกเข้ามาในบ้านแล้วครับ ขอบคุณครับพี่พี่หมูครับขอบคุณครับ สวยๆขอบคุณมากครับ ตัวนี้เพิ่มเติมคืออะไรคือเป็นกระบะสองชั้นครับตัวนี้ครับ นี่ครับกระบะสองชั้นครับ บันไดก่อนเราขึ้นข้างครับตอนนี้มาขึ้นหน้าเลยครับ เพื่อให้ ขึ้นง่ายครับพอเหยียบแท็กก็ขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวไปเกี่ยวกิ่งไม้แล้วครับเพราะอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ระบบใบมีด นี่ครับระบบใบมีด นี่ครับระบบใบมีดครับ ตัวนี้เราใช้เป็นลูกเลอร์คันชักครับเป็นคันชัก เป็นลูกเลอร์นะครับ roller ครับ แล้วก็ตัวนี้เราไปใช้ข้อเหวี่ยงครับ เนี่ย ข้อเหวี่ยงตัวนี้สามารถหาซื้อได้ทั่วไปครับ แล้วเวลาลูกปืนข้างในแตกสามารถถอดได้ครับมันมีน็อตจี้กับมีริมอยู่นี่ฮะ สามารถถอดได้ครับเราไม่ได้เชื่อมต่อครับ มันเป็น เป็นบูทอัดเข้าไปครับ มันมีขายครับไม่ต้องกลัวครับตัวนี้ฮะอะไหล่หาง่ายครับแล้วนานครับกว่าจะขายครับ แล้วปืนเราใช้ของ เอ็น ที เอ็น ครับ สวัสดีครับพี่วิชัยยิ้มย่องครับสวัสดีครับ ดาวเท่าไหร่ อันนี้ถ้าเกิดสนใจเรื่องดาวยิงโทรสายตรงกับเบอร์ของช่างวีเลยครับ ที่ศูนย์แปดหนึ่งครับศูนย์หนึ่งแปด แปดศูนย์ห้าสี่ครับ เดี๋ยวช่างวีมีคำตอบให้ครับ ทำง่ายครับ ครับผม นี่เหลือข้างหน้าเหลือติดร่มครับ แล้วก็เดินสายไฟครับ เดี๋ยววันนี้ลองระบบน้ำมันอีกทีครับ ทิ้งร่มครับ พอดีฝนมันตกครับ แล้วมันสาดครับทำให้รถเปื้อนเลยต้องถอยหลัง พยายามติดเครื่องถอยหลังไปให้ได้ครับ แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวไลฟ์ให้หมด ไลฟ์สดให้หมดแบตเลยครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาชม สี่ร้อย กว่าคนครับ ขอบคุณมากๆครับ จากใจเลยครับ ขอดูระบบ control หน่อยได้เลยครับ บางทีตาผมฟางมองไม่ค่อยชัดนะครับ ขอโทษที อ่านได้ทุกคนครับ ชอบมากครับ ติดตามผลงานครับ ขอบคุณครับพี่ ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกขอโทษที นี่ครับ เราใช้ระบบเป็น control สี่แกนครับ ตัวนี้ แปดสิบ ลิตรครับ เป็น control สี่แกนครับ แปดสิบ ลิตรครับ ก็คือนี่ครับเดินระบบ มองเห็นไหมเอาโน้มไฟส่องหน่อยโน้มไฟส่องนี้นะ
นะไปซ่องแล้ว
อ้าวไฟนี้มา จะให้น้องไฟส่องให้ดูครับ ระบบ control ครับ
นี่ แทรกกล้องแม่งนะ เดิมก็ไกลนะคนแทรกกล้องตามไป
นี่ครับ ให้น้องส่องให้ดูครับ นี่ครับ control ครับ เห็นไหมนี่ครับ นี่การเดินแป๊บครับ เดี๋ยวเก็บระเบียบเก็บรายละเอียดนิดนึงครับ
ไข่ว่างปุ๊บหยิบหน้าเลย
แชร์แล้วโอ้ขอบคุณมากพี่จะไอเล็กครับ ขอบคุณมากๆครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวว่างๆผมมาไลฟ์สดให้ดูอีกทีครับ นี่ครับ ลำยี่สิบสองครับ ตูดบินครับ ตัวคอสีไปหน่อยครับ เดี๋ยวเรือเราเก็บรายละเอียดนิดนึงครับ ดูระบบช่วงล่างทีครับ เผื่อสีจะสวยๆนี่ครับ มดมันจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้ขายนา <laughs> ไม่ต้องถึงขายนาครับ เข้ามาคุยช่างวีครับเราไปใช้เลยครับ ปากกว้างเท่าไหร่ตัวนี้ ปากกว้างสองเมตรเก้าสิบครับผม นี่ครับ ตัวนี้ใส่ roller ล่างสิบเอ็ดลูกแล้วครับ ตัวนี้ฮะ โซ่สี่สิบเจ็ดข้อครับ ล้อนำสิบแปดสเตอร์หลังยี่สิบเจ็ดครับตัวนี้ครับ ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นครับ ใครสนใจ เอามาจีบได้เลยครับ สวยมากครับขอบคุณมากครับ ออฟรถเกี่ยวซิ่งสวยมากครับขอบคุณมากครับ พี่ทองดีสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ คนอะไรคนนี้ที่สำคัญที่สุดสวยมากขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไลฟ์สดให้ปีเตอร์แพนเขาหน่อยให้ซีดีเทอร์โบหน่อยเทอร์โบเขาแรงครับ
สาวสาว
คันนี้หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นครับ
สาว
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของตะวันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คุณก็ว่านใหม่ นี่ครับ ถ้าเป็นมุมกว้างก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ มุมกว้างครับ ขอบคุณมากครับ พี่ลิกิฟ้าเสียพีรถเกี่ยวข้าวซิ่งขอบคุณมากครับสวยมากครับ ขอบคุณครับช่างเอกมายน <laughs> ขอบคุณมากครับไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร <laughs> นี่ครับ ขอบคุณครับทุกกำลังใจครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวเหมือนแบตผมก็จะหมดแล้วครับ สีน่าทานมากเอาลูกชิ้นมาแลกเลยครับ เอาชิ้นมาแลกกับสีเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ อย่าลืมหั่นตะไคร้ด้วยนะครับไม่ใช่สับตะไคร้ <laughs> ใส่ใบมะกรูดนะครับบีบมะนาวครับเพิ่มรสชาตินะครับ ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดของโชคทวีการช่างครับ ขอบคุณครับพี่อรงค์เดี๋ยวทำให้ครับรถเกี่ยวกับโพดครับรอพี่อรงค์สั่งอย่างเดียวครับเดี๋ยวช่างวีจัดให้ครับ สวยครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้หมดแบตเลยนะครับเหลืออีกนิดเดียวครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับ ข้างหน้าถ้ามันกลางวันมันจะสว่างกว่านี้มันจะมองเห็นชัดนะฮะ สวยจัดขอบคุณมากๆครับ พี่วิไลครับขอบคุณมากครับ เราสักสามแสนได้ไหมโอ้โหพี่ก็ดาวน้อยผมไปผมจะพอซื้อแล้วครับทุนผมน้อยครับ ถ้าดาวสักล้านสามจะให้เลยนะครับ เอามาโชว์ที่โคราช อยากโชว์อยู่ครับแต่ทุนผมน้อยครับรู้จะเอาเงินที่ไหนทำไปโชว์ครับรอเจ้าของสั่งอย่างเดียวครับ รอคนซื้อครับ ตอนนี้ก็เหลือเก็บไอ้สีลูกปืนนะครับสีตุ๊กตาฮะ นี่ครับ เราแปะกันได้ครับ กลัวสีมาติดด้วยครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับโอ้โหวันนี้มาชมไลฟ์สดเยอะมากครับแนวก็อยู่กับบ้านกันครับไม่ได้ไปไหน พอดีก็ผมก็เลิกงานประมาณสามสามทุ่มครับเพราะว่ามันเจอเคอร์ฟิวครับ ให้น้องกลับบ้านก่อนถึงสี่ทุ่มฮะ เดี๋ยวจะโดนจับกันยาวครับ ตอนนี้อุ้มอยู่สองตันห้าครับตัวนี้ครับ นี่ครับอุ้มได้สองตันห้าครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวยๆครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวให้เช็ดอีกทีกันโดนฝนมันฝุ่นเยอะฮะ เพื่อจะให้ดูไหนบอกได้ครับ นี่ครับ บกคอครับ มุดไปหน่อยพัดลมหน้าครับ เอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดของช่องวีช่างครับขอเอาแบบว่า วันนี้ เป็นวันปีใหม่ไทยแล้วกันนะฮะ ขอให้ทุกคนครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับคิดรถเกี่ยวให้ได้ของโชคทวีการช่างครับ รวยๆเฮงๆทุกคนครับสวัสดีครับ